กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดกดถูกใจนะคะใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ SPESMM นะคะสำหรับใครที่มียอดหัวใจน้อยๆเนาะสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ไปเพิ่มยอดเพื่อเปิดการมองเห็นกันได้เลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ SPESMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะและเนื่องจากเราได้สมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดหัวใจนะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเราใช้เป็นเพิ่มยอดหัวใจนะคะ หรือยอดไลค์นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราต้องการแค่ หนึ่งร้อย ใจเท่านั้นนะคะ นี่เวลาเฉลี่ยของเราคือ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายอยู่แค่ ศูนย์จุดสอง บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะนะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดกดใจเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น ห้าสิบหก ใจแล้วนะคะ จากแค่ หนึ่ง ใจเอง ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ